สามารถคำนวณค่างวดสินเชื่อ
SME D Bank จัดหนักในงานพาแบงก์รัฐมาช่วยราษฎร์จังหวัดอุบลราชธานี หนุน SME เข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ วงเงิน 30,000 ล้าน ปลุกพลังเศรษฐกิจไทย SME D Bank จับมือหน่วยงานพันธมิตรขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล ผ่านโครงการพาแบงก์รัฐมาช่วยราษฎร์ ณ โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี จัดเต็มสนับสนุนผู้ประกอบการ SME เข้าถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ พิเศษเพียง 3% ต่อปี คงที่ตลอด 3% ปีแรก ผ่อนนาน 10 ปี วงเงินกว่า 30,000 ล้านบาท คู่ช่วยเสริมแกร่งธุรกิจครบวงจร มุ่งกระตุ้นปลุกพลังเศรษฐกิจไทย นายพิชิต มิตราวงศ์ กรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME D Bank กล่าวว่า จากนโยบายของนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่มอบแนวทางการทำงานให้สถาบันการเงินของรัฐ ภายใต้การกำกับ จับมือกันลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในท้องถิ่นต่างๆ ให้เข้าถึงการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยเฉพาะด้านการเงิน ซึ่งจะสร้างประโยชน์เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงช่วยผู้ประกอบการ SME บรรเทาผลกระทบจากปัจจัยต่างๆ ทางเศรษฐกิจ ทั้งความไม่แน่นอนของนโยบาย ภาษีนำเข้าสหรัฐอเมริกา และการล้นทะลักของสินค้าจากต่างประเทศดังนั้น SME D Bank ร่วมกับธนาคารเพื่อการส่งออก และนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank และบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย. จัดโครงการพาแบงก์รัฐมาช่วยราษฎร์ ณ จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยการนำบริการจาก 3 หน่วยงาน มาสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ถึงพื้นที่อย่างครบถ้วนในจุดเดียว ด้วยรูปแบบ One Stop Service ภายในงานได้รับเกียรติจากนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี และกล่าวปาฐกถาพิเศษ อีกทั้งมีการมอบป้ายสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนสินเชื่อจาก SME D Bank รวมถึงการออกบูธให้คำปรึกษา และแนะนำเข้าถึงแหล่งทุน โดยมีผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมจำนวนมาก นอกจากนั้นยังมีการประชุมร่วมกับผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรในท้องถิ่น ทางภาครัฐและเอกชน เพื่อหารือแนวทางสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่เข้าถึงแหล่งทุนได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น นอกจากงานในครั้งนี้แล้วผู้ประกอบการ SME สามารถแจ้งความประสงค์เข้ารับบริการด้านการเงิน และการพัฒนาจาก SME D Bank ได้ผ่านสาขา SME D Bank ทั่วประเทศ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น Line Official Account SME Development Bank และ www.
www.smebank.co.th เป็นต้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Call Center 1357
วันนี้ก็ได้พาทั้ง 3 แบงค์พร้อมด้วยทีมงาน Full Scale ลงมาเพื่อที่จะทำให้เกิดการอนุมัติสินเชื่อ เกิดการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นศูนย์กลางในมิติของการกระจายตัวทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ เรามี SME ที่เกิดขึ้นใหม่จำนวนมากนะครับ ก็แต่ยังมีปัญหาเรื่องของ SME ยังเข้าไม่ถึงสินเชื่อ วันนี้เราต้องการมาแก้ไขปัญหานี้ในการที่จะทำให้ SME นั้นเข้าถึงสินเชื่อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราเดินสายมาหลาย ๆ จังหวัดนะครับ โดยในช่วงแรกก็จะเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจสูง มีการเริ่มต้นของ SME สูงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดการกระจายตัวและกระจายเม็ดเงินทางเศรษฐกิจ เรื่องของมาตรการคุณสู้เราช่วยเป็นอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลนะครับที่รัฐบาลใช้เงินจำนวนมากนะครับในการที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ คุณสู้เราช่วยแบ่งออกไปเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเรื่องของพี่น้อง SME ที่เป็นหนี้เสียหรือหนี้สงสัยจะเสียณวันที่ 31 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับ สามารถเดินไปสู่แบงค์ได้เลย เดินไปสู่ธนาคารได้เลย ไม่ใช่แค่จำกัดที่ 3 แบงค์นี้นะฮะทุกแบงค์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติท่านเดินเข้าไปเนี่ยสิ่งที่ท่านได้รับเลยคือการพักดอกเบี้ย 3 ปีนะครับจ่ายทุกบาทเนี่ยตัดแต่ต้นดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเลย ดอกเบี้ยเป็นการพักไว้นะครับ และถ้าสมมติสามารถทำได้ตามโครงการดอกเบี้ยที่พักไว้ทั้งหมด รัฐบาลยกให้ทันที ยกให้หมดเลย ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยนะครับ ถือเป็นการพักในช่วงแรก และตัดดอกเบี้ยทิ้งในช่วงหลังเลยนะครับ อีกมาตรการหนึ่งคือมาตรการจ่ายปิดจบนะครับ ถ้าพี่น้องเป็นหนี้ก้อนเล็ก ๆ 5,000 บาท และกลายเป็นหนี้เสียตอนณ 31 ตุลาคมปีที่แล้ว เดินเข้าไปหาธนาคารได้เลย และจ่ายเพียง 10% นะครับ ถ้ามุดเป็นหนี้อยู่ 5,000 บาท ก็จ่าย 500 บาท แล้วก็ปิดทิ้งเลย ปิดหนี้ทิ้งเลยนะครับไอ้เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญของรัฐบาล 5,000 บาทจะกำลังขยายเป็น 10,000 บาท และ 30,000 บาทในอนาคตนะครับกำลังทำเรื่องเข้าครม.อยู่นะครับ ก็ถ้าสมมติมีการขยายก็จะมาแจ้งให้พี่น้องทราบอีกทีนะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่รัฐบาลตั้งใจทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ นอกเหนือจากมาตรการคุณสู้เราช่วย 3 แบงค์นี้มีมาตรการรวมกัน 20 กว่ามาตรการนะครับในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ก็จะมีการตอนนี้ท่าน MD กำลังนำเสนออยู่ว่าแต่ละแบงค์มีโครงการอะไรบ้างที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทุกมาตรการ เป็นการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ รัฐบาลต้องการที่จะเข้าไปโอบอุ้มพี่น้อง SME ที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศได้
เป็นโครงการสำคัญครับทางด้านการเงินและไม่ใช่การเงินที่พามาพบกับ SME ในจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้ครับรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงด้วย เชิญชวนเข้ามาใช้บริการนะครับของ SME D Bank เรามีสาขา 96 สาขาทั่วประเทศนะครับ ผ่านทั้ง ช่องทางทางด้าน 1357 ฮอตไลน์ของ SME D Bank หรือผ่านด้าน Facebook หรือ Line Official ของ SME D Bank ก็เชิญชวนนะครับ การเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อยกระดับความเข้มแข็งของ SME ให้สามารถเข้มแข็งต่อไปในภาวะเศรษฐกิจที่ต้องแข่งขันกับต่างชาติด้วยครับ ขอบคุณครับ